นอนแล้ว
หลับ
<laughs> สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะนี่มีนานะคะ วันนี้นะคะ ก็อยู่ที่นครพนมเหมือนเดิม ซึ่งวันนี้ก็เป็นวันสุดท้ายของปีนี้ด้วย วันนี้ยังไม่รู้ว่าจะทำอะไร แต่ว่าคิดว่าจะพาทุกคนไปด้วยเนาะว่าแบบเอออยู่บ้านนอก อยู่ที่นครพนม เราจะทำอะไรแต่ละวันที่จริงอ่ะ ตอนนี้อากาศมันดีกำลังจะเข้าไปในเมือง อาจจะเดินเล่นอยู่ริมโขงหรืออะไรอย่างเงี้ยแหละ มากันเลย มากันเลย ที่จริงก็ใส่แว่นอยู่แหละนะคะ แต่แว่นมันจะแบบจะปรับสีตามแดดเนาะแล้วก็ไม่เห็นตาก็เลยถอดออก แต่ถ้าไม่ใส่แว่นนะคะ ก็จะไม่เห็นอะไร จริงๆ อยากจะทำลิปสติกอยู่นะ แต่กลัวก็รออีกอีกสักพักให้ออสการ์โตขึ้นหน่อย แล้วก็เก็บตังค์ก่อน แล้วก็อยากทำมีใครทำบ้างอะเล่าให้ฟังหน่อยว่าเป็นไงบ้าง ไปกันเลย
กันเลยครับ
ป้าป้ารออยู่ ออสการ์ก็รออยู่
<laughs> ออสการ์บอกไม่ไหวแล้ว
ออสการ์บอกไม่ไหวแล้วนอน อ๋อวันนี้นะคะ วันนี้วันที่สามสิบเอ็ดนะ ก็จะมีคลิปพิเศษออกมาค่ะ ทุกคนเห็นคลิปนี้มันก็ออกไปแล้ว แต่ถ้ายังไม่ดูก็ขอให้ดูด้วยนะคะ เพราะว่ามีน่าจะใส่ใจคลิปพวกนี้มากเลย <laughs> ซึ่งจะใช้เวลามาทำเป็นปี ก็เป็นคลิปที่มีนาสัมภาษณ์เพื่อนที่มีสามีไทยเหมือนกันนะคะ ก็ถ้าอยากจะถ้าแบบสนใจว่าเออเขาแบบหลงรักแฟนยังไงเจอกันยังไงอะไรเงี้ยนะก็ตามไปดูในคลิปได้เลยนะคะ คลิปที่ออกวันที่สามสิบเอ็ดวันนี้เลยนะคะแล้วมาดูเลย เดี๋ยวก็จะชื่ออะไรนะทำไมชื่อมันยาวทำไมสาวต่างชาติเหล่านี้ เออ
ชอบชายไทย
ไม่ใช่รักแต่งงานกับสามีไทยอะไรอะไรแบบนี้นะเนาะเขาก็ไม่ได้เขาก็ไม่ได้ชอบไทยไทยทุกคนนะเขาก็ชอบแบบเขาแค่รักรักคนเดียวนะ
อ่าโอเค <laughs> อ๋อ อ่าโอเครักคนเดียวครับ
ไปเดียวใจเดียวอ่ะไปเที่ยวไป
โอเค go let's go ไป
ไปไหน ไปไหนกัน
ไปในเมืองครับ ไปดูริมโขง ไปดูร้านกาแฟแถวนั้น
มันจะมีร้านกาแฟนะคะที่อยากจะแนะนำให้ทุกคนไปด้วย ถ้าจะไปวันนี้เพราะว่ามันสวยอ่ะไปกันเลยครับแนง นี่จริงก็แค่ยี่สิบองศาแต่ว่าข้างนอกอ่ะมีแดดก็เลยรู้สึกว่าอุ่นร้อนแล้วอะไรอ่ะคออะไรครับ หืม เอามุดออกแล้วเหรอไม่ได้ลุงไม่ได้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 
มา
ฮัลโหลมันสักจะฮัลโหล
ตั้งแต่มีนามายังไม่เคยมาเขาเขาดาวที่นครพนมเลยเนี่ย ใช่ไหม
แฟนไม่เคยพาไปไหนเลย
อยู่อยู่แต่บ้านอยู่แต่บ้านนอก
กลับบ้านก็ต้องอยู่แต่บ้านในหมู่บ้านเนี่ย ขอไปพาเที่ยวก็ไม่ค่อยพาไปที่จริงมันก็มีจุดอะไรเที่ยวจุดเที่ยวอะไรที่นะแล้ววันนี้ไปไปดูปลาไหม
ไปได้นะไปดูบางกันไหม
ไปไหม ไปไหมออสก็น่าจะชอบก็เลยคิดว่าเออไปดีกว่าค่าเข้านะใครสิว่าเท่าไหร่เดี๋ยวขอเฉลย เนี่ยหอนาฬิกา
จะมีงานเย็นนี้
มีงานเย็นนี้
หอนาฬิกา
หอนาฬิกา คือมีนาเห็นรูปนะ ในบริเวณนี้ที่เราขับอยู่ แล้วก็มันถ่ายมาประมาณไม่รู้ ห้าสิบหกสิบแปดสิบปีก่อน แล้วก็ทุกอย่างมันเท่าเดิมอ่ะ แค่ถนนมันเปลี่ยน แต่ก่อนถนนมันเป็นแบบดินอ่ะ ดินแดงเงี้ย แต่ว่าตึกอ่ะ มันแบบเหมือนเดิมมาหอนาฬิกาก็เหมือนเดิมอ่ะ คือที่นี่มันมี history อยู่นานมากนะ ถ้า มานครพนมก็แวะมาเที่ยว นะครับ นะครับกลับ
โรงเรียนเก่าหน่อยครับ
นี่เหรอ
ไม่ใช่นี่ตำรวจ
เอา
สถานีตำรวจ
<laughs> นี่เหรอไอยอันนี้ไปรษณีย์นะคะ
อ่า
ตรงไหนอะ
เรียนสุนทรวิจิตร
ตรงนี้ ตรงนี้ อ๋อ สวยเลย
ใช่ครับ ติดเขื่อนน้ำโขงเลย
เป็นตึกสมัยนู้นปะ
ใช่ครับ
ใช่ไหมมี history ด้วย history อะไรอะ
ไม่แน่ใจ
<laughs> มันก็เหมือนสมัยนู้นนะเนาะเดี๋ยวนี่ไงมันโบสถ์ของนครพนม
คริสเตียน โบสถ์คริสต์
เคยพาไปเที่ยวนะ เคยมีเออเคยมี vlog ไปเที่ยว ถ้าอยากจะดูก็ตามไปดูเพราะว่าไม่รู้ว่าคลิปไหน
ที่นครพนมไง
เออ พวกคลิปนครพนมนะคะ ที่จริงเที่ยวหมดแล้ว แต่ว่าอันนี้ก็คืออัปเดตใหม่ในปีนี้ที่จะไปเที่ยวกับออส
หลังจากถูก
เพราะว่ามันมันคนละแบบนะคะ เพราะว่าออสการ์ก็จำไม่ได้เนาะที่เข้าไปปีที่แล้วหรือว่า ปีครึ่งที่แล้ว ขับนานจังเลยอะ
จะถึงแล้ว
ร้านนี้นะคะ เป็นตึกเก่าแก่ที่ริมโขง ชื่อ The Space เจ็ดสิบหก เอ ไม่รู้ว่าจะเรียก เจ็ดสิบหก เอ ทำไม แต่ก็เป็นชื่อของเขา เขาก็ renovate ใหม่ แบบ renovate ไม่เยอะ มาแล้ว เท่เลยใส่หมวก ใส่หมวก แต่ไม่ใส่หน้ากากนี่ริมโขง ออสการ์เดินไปไกล <laughs> ออสการ์เรียกมาแต่เราไม่มา
เสียใจ เสียใจ โอเค โอเค โอเค
โอ้โห ออสการ์เดินไกล เราไม่มา ออสการ์เซ็ง แต่เราไม่มาเพราะว่ากาแฟยังไม่เสร็จรอกาแฟอยู่นะคะ มีหมาด้วย นี่บรรยากาศริมโขงนะคะ ตอนเช้า ไม่ได้เช้ามากนะ ตอนนี้ก็ประมาณสิบโมงแล้ว <laughs> ก็จะออกก็เริ่มร้อนแล้ว แต่คุณพ่อกับคุณชายออสไม่กลับมานะ มีนาก็จะกินกาแฟคนเดียวก็ได้ กินเค้กคนเดียวก็ได้ พอดีสั่งเค้กสตรอเบอรี่ด้วย อยากกินมานานแล้ว ซึ่งมันแพงนะร้อยห้าสิบบาท แต่ว่าที่บ้านนะ ที่บ้านมันจะถูกอะที่บ้านเยอรมัน มันจะถูกมากแล้วก็เราจะกินบ่อย แต่ที่นี่มันแพง ที่บ้านที่จริงทำเองก็ได้ ถูกมากเลย นี่แบบทั้งเค้กก็ประมาณเยอะร้อยกว่าบาททั้งเค้กนะ แต่ทีนี้ชิ้นหนึ่ง โอ้โห สุดยอดเลย ไปนั่งดีกว่า ตอนนี้นั่งอยู่หน้าร้านนะคะ ที่เก้าอี้วิวสวยมากเลยดูดิแป๊ว <laughs> นี่ไง เห็นวิวอยู่ นี่ของป๊าป๊า Dirty Coffee
Dirty Coffee เหรอครับ
กาแฟสกปรก
จริงเหรอ Dirty Coffee
ใช่ มันเรียกว่าอย่างเงี้ย
อ้าวโอเค thank you
<laughs> มันเข้ามุ้นเลย
ครับละมุนโอเค
<laughs> รีบไปกินเร็ว กินด้วยไหม
ผมมาก
ไม่กิน มันเป็นกาแฟที่แท้จริง มันไม่เหมือนที่บ้านเนาะ
ไหน
นึกว่ามันจะคนละแบบ
เค้ก เค้กเหรอ
ใช่
เหมือนที่บ้านไหมไม่เหมือน
ไม่เหมือนอ่ะ
เอาฝรั่งเศสนี่ไม่ใช่ของ
อ่า ไปต่อเร็ว ครับไปต่อแล้วครับ
เนี่ย
ไปต่อเลย
Go go
go go go go
โอเค ได้ได้ได้
ไปกินที่นี่ไหม ได้ได้ได้ กินที่นี่ไหม
ได้ได้ได้ออสการ์กินที่นี่เนาะได้ได้ได้
ได้ได้
โอเค
ไป
ไปเลย
อ่ะ
ไปเลย
ไปเลยปะ
เลย
ไปเลยลงรถ ลงรถ โอเค ลงรถ ลงรถ โอเคปะ นี่ไปกินที่นี่ต่อ Eat Eatery แปดแปดมั้งนครพนม มาลองกินกัน มากิน snack กัน เมื่อกี้กินเค้กยังไม่อิ่มอ่ะอยากกินต่อ โอ้
อยากให้เล่นมามีระวังมามีระวัง
มามีระวัง
นั่งลงนั่งลงไปถ่ายรูปกับบ้านหน่อย
ฮัลโหล
เย้
เออ
เอามีความสุขจังเลย
นอนแล้ว
หลับ
<laughs>
<laughs> หลับง่ายจังลูก
นอนแล้ว นอนแล้ว
หลับง่ายมาก
นี่บรรยากาศตรงนี้โอเคเลย
โอเคเลย
ทำอะไร
อ่ะช็อกโกแลตเยอะไปตัดออก
<laughs>
อ่ะมาอืม yummy ยำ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  yummy yummy yummy
เช้านี้ไปมาร้านกาแฟสองที่แล้ว
ไปมา
เราไปไหนต่อ
ไปไหนต่อ
อ๋อไปปลาไง
อ๋อใช่ใช่
เออ ไปหาออสการ์ไปดูปลาหน่อย
ครับ
ออสการ์อยากดูปลาไหม
อากาอยากดู fish ไหม fish fish โอ้โอแมวมากินแล้ว
<laughs> มาเอามากินแล้ว กินหมดแล้วไง
มันไม่ดีมันไม่ดีลูก
ไม่ดี
แมวมันช็อกโกแลตไม่ work
แม่กินช็อกโกแลตไม่ work ไปไปไป
โอ้หมุนหมุนหมุน
เดี๋ยวหมุนหมุนหมุน
หมุนหมุนหมุนกังกันกันหันบอก
กังหันลม
กังหันลม
หมุนหมุนหมุน
กังหันลมหมุน
ปิดแล้ว
หมุน
<laughs> ปิดแล้วอะไรปิดลูก
อะไรอะไรปิดลูก
นาฬิกาเหรอ
Oh, it's the four
เดี๋ยว
Ja, da oben auf der นาฬิกา ist eine Fahne. Auf der Uhr.
Oh, big.
Die ist groß, die Fahne. Die ist sehr hoch vor allem.
Oh, funnel.
Fahne ทุกที่เลยลูก Fahne ทุกที่เลยธงทุกที่เลย ชอบธงจังเลย <laughs> จ้าชอบธงตลาดอินโดจีน
Funnel. Whoa.
ป๊าป๊าซื้ออะไรเนี่ยลูกอ่ะออสการ์ดูนะ
<laughs> กินนมกัน
Oh, red.
อย่าฟ้าน่ะ
ในฟ้าเนี่ย
ธงชาติ
มันเป็นธงชาติลูก
เย้ แล้วก็ไม้ด้วยลูก
ว้าว
ว้าว
เขาไม่รู้ <laughs> ไม่รู้
ไม่รู้คืออะไร
มันต้องแกะก่อน เดี๋ยวแกะที่บ้านก่อนละกัน เดี๋ยวออสการ์จะตื่นเต้นแน่เลย
โอเค อ่ะ
เดี๋ยวฟ้าเนี่ย
ฟ้าน่ะออสออสการ์ฟ้าน่ะออสการ์ไม่สนใจออสการ์กินนมแล้วว้าว
Fahne.
Yes
Große
it's big ธงชาติไทยใหญ่เลย
I, I, I.
อะไรลูก โอเค ไปต่อไปดู fish ต่อวู้ฮู้
Four new big.
Yes big
Oh, four new.
เออ
ชอบไก่ ช่วงนี้ชอบไก่ก็ต้องเอาไก่
ฟ้าบนหลุดหลุดลอยเลยลูก
ใส่ข้อมือ
ใส่ข้อมือก่อนลูกจ๋า
เดี๋ยวบินไปเดี๋ยวร้อง ถึงบ้านแล้วนะคะ สรุปว่าไม่ได้ไปดูปลานะคะ เพราะว่าเราก็เดินเล่นริมโขงนะคะ แล้วก็ขับรถแล้วก็ออสการ์หลับ ตอนนี้ก็ยังหลับอยู่เลยพระอาทิตย์กำลังจะตกนะคะ แต่ว่าตอนนี้นี้ก็จะน่าจะมีกิจกรรมได้ไหม <laughs> ยังไม่รู้นะคะ ว่าจะฉลองแบบไหน แต่ว่าสำหรับวันนี้นะคะ มีนะคิดว่าจะปิด vlog นี้ไปก่อนเพราะว่าเดี๋ยวจะยาวเกิน ยังไงก็เจอกันใหม่ปีหน้านะคะ มีนะก็กำลังจะดูพระอาทิตย์ตกครั้งสุดท้ายของปีนี้ ปีนี้ก็ไปได้เลย <laughs> ไม่แคร์ปีนี้ก็ไม่ได้เจอครอบครัวอีกแล้ว แต่หวังว่าปีหน้านะคะ ก็จะได้เจอครอบครัวสักทีสำหรับวันนี้นะคะ มีนะขอลากันละกันนะคะ แล้วก็เจอกันใหม่ในปีหน้าคลิปหน้าด้วย บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ Tschüss.